พบกับ Rainbeau genyit นะคะ วันนี้จะมาไขเคล็ดลับนะคะ ในการที่จะทำยังไงให้คน search นะคะ มาเจอทุกๆท่านบนโลกออนไลน์นะคะหนึ่งนะคะ Hashtag นะคะที่มีความ active นะคะ คืออะไร ทุกคนเนี่ยอาจจะใส่ Hashtag นู่นนี่นั่นกันอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่า Hashtag ที่มีความ active คือมีการโลดแล่นอยู่บนโลกออนไลน์ หรือมันเป็นเทรนด์ณขณะนี้เนี่ยทุกคนทราบหรือเปล่าอันนี้สามารถ search Google ทั่วไปก็สามารถหาเจอได้เลยนะคะ ง่ายดีนะคะสองค่ะ คือความ niche นะคะทุกคนลองสังเกตดูนะคะ ที่ Rainbeau genyit แล้วก็เป็นกลุ่มของคนที่ทำธุรกิจเนี่ย ก็ลองสังเกตดูนะคะ ว่า Rainbeau เป็นกลุ่ม niche แบบไหนนะคะ คือคนที่สนใจ global dropship บ้างนะคะ แพลตฟอร์มทางธุรกิจบ้าง โลกออนไลน์ digital nomad บ้างที่เป็นไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่นะคะเนาะประมาณนี้ ส่วนอย่างที่3นะคะ ที่จะดูได้เลยให้คนมาติดตามเรานะคะ หรือเข้ามาดูคอนเทนต์ของเรานะคะ ก็คืออย่างที่3เนี่ย เรื่อง relevance ก็คือความเชื่อมโยงหรือความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับคอนเทนต์เรา แล้วก็เกี่ยวกับชีวิตของเขาด้วยนะคะ ที่เขาจะ search นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ทุกคนลองจำ active niche แล้วก็ relevance เอาไว้ในการทำธุรกิจกันนะคะ สนใจเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อ Rainbeau มาได้เลยใน Rainbeau genyit Inbox หรือติดต่อมาทาง LINE ก็ได้นะคะ ลองช่องทางนี้ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ我爱你啦，加油！อาชา <laughs>